ในยุคที่พลังงานสะอาดกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคต หลายครอบครัวและองค์กรธุรกิจต่างตระหนักถึงความสำคัญของการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน และเริ่มเปลี่ยนมาใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อบริหารจัดการต้นทุนค่าไฟฟ้าในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพครับ หากคุณกำลังมองหาผู้ให้บริการที่เข้าใจระบบไฟฟ้าอย่างแท้จริง PowerMatic คือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านระบบสำรองไฟฟ้าที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 26 ปี เราเข้าใจในการออกแบบระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัย เสถียร และรองรับการใช้งานจริงในทุกสภาพแวดล้อม ด้วยวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนองค์กรสู่ธุรกิจพลังงานทดแทน วันนี้ PowerMatic พร้อมให้บริการระบบโซลาร์เซลล์สำหรับบ้านพักอาศัยและภาคธุรกิจ ด้วยทีมวิศวกรมืออาชีพ และมาตรฐานที่คุณไว้วางใจได้ เราให้บริการตั้งแต่การให้คำปรึกษาออกแบบระบบ จนไปถึงการติดตั้งโดยทุกขั้นตอนเราใส่ใจในรายละเอียด เพื่อให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด เราเลือกใช้อุปกรณ์คุณภาพสูงเช่น แผงโซลาร์เซลล์ Sunpro มาตรฐาน Tier 1 อินเวอร์เตอร์ CleanLine พร้อมการรับประกัน 10 ปี และที่สำคัญเรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และมีบริการหลังการขายที่ดูแลคุณตลอดอายุการใช้งาน วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างจริงทั้งบ้านพักอาศัยและธุรกิจร้านกาแฟ ว่าเมื่อติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทาง PowerMatic แล้วจะเป็นอย่างไร ลองไปดูกันเลยครับ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ใช้ระบบไฟแบบ 3 เฟส โดยที่บ้านจะมีทั้งเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็จะมีการใช้ไฟอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน คุณเต้ยจึงสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟ ทีม CleanLine ไม่รอช้าครับ เราส่งทีมผู้เชี่ยวชาญของเราเข้าประเมินหน้างานอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นทิศทางแสงและเงา และพื้นที่บนหลังคา รวมไปถึงระบบไฟฟ้าในบ้าน โหลดการใช้ไฟฟ้าและความพร้อมของจุดติดตั้ง บ้านหลังนี้โจทย์ของเจ้าของบ้านก็คือ การใช้ระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟอย่างครอบคลุมสำหรับการใช้ไฟช่วงกลางวัน ทาง CleanLine จึงแนะนำติดตั้งเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 10 กิโลวัตต์พร้อมแผง 16 แผงครับ หลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่าไฟลดลงเกือบ 50% เลยครับ จาก 13,000 บาท ลดเหลือ 7,000 บาท และอีกหนึ่งเคสที่ร้าน In the Mood Cafe ของคุณฝัน ร้านกาแฟที่ใช้ไฟทั้งวันก่อนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ค่าไฟเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาท หลังจากวิศวกรลงพื้นที่สำรวจหน้างาน ทีมงานแนะนำให้คุณฝันติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 5 กิโลวัตต์จำนวน 5 แผง เพื่อให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้ไฟจริง หลังติดตั้งเดือนแรก ค่าไฟจาก 5,000 กว่าบาท เหลือเพียง 2,000 กว่าบาท และนี่ก็คือ 2 เคสจริง ทั้งบ้านและร้านกาแฟ ทีม CLEANLINE แนะนำระบบที่แตกต่างกันตามความเหมาะสมของลูกค้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ค่าไฟของลูกค้าลดลงจริง คุ้มค่าจริง ติดตั้งแบบพอดี ไม่ลงทุนเกินความจำเป็น
ถ้าคุณสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกขนาดแพ็กเกจไหนดี ทักมาปรึกษากับทีมงาน CLEANLINE ได้เลยครับ เรามีให้เลือกครบตั้งแต่ 3 กิโลวัตต์ ไปจนถึง 10 กิโลวัตต์ เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยและธุรกิจที่ใช้ไฟเยอะ แถมการรับประกันงานติดตั้งถึง 3 ปีเต็ม ฟรีสำรวจหน้างานสำหรับลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑล และที่สำคัญปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่คุ้มค่าและมั่นใจได้ มีแค่ที่ Powermatic เท่านั้น